นี่แหละครับเมนูอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้ออ่อมปลาไหลครับนี่ เมนูนี่ถือว่าเป็นเมนูที่สุดยอดมากๆเลยครับแซ่บนี่ นี่ครับ เดี๋ยวเฮ็ดให้ปลาไหลมันสุกก่อนเด้อพี่น้องเด้อติดตามเบิ่งอีกทีหนึงครับ ชาว YouTube มื้อนี้มาเล่นบ้านนาเด้อพี่น้องเด้อนี่เบิ่งบรรยากาศก่อนครับนี่อยู่บ้านนาครับ มาเฮ็ด เมนูกินกับนาครับ ผมก็ได้มีนาแล้ว ใส่อั่น เบ็ดปลาไหลครับได้ครับนี่ได้พาเบิ่งครับ ตัวใหญ่มากครับนี่สองตัว สองตัวสองตัว นี่ครับเดี๋ยวมาเฮ็ดเป็นเมนูได้อพี่น้องเด้อนี่ นี่ครับ โอ้ย้อนแสง ตัวใหญ่มากเลยครับ สองตัว เฮ็ดเป็นเมนูนี่ครับเครื่อง พวกผักพวกหยังนะครับ ก็จะมี ผักชีลาว มะเขือใบคุณเลิศ แล้วก็ ต้นหอมครับ เดี๋ยวจั่งใดก็ สิคั่วสับ ปลาไหลก่อนครับ นี่ ถ้าเขามารับชมแล้วฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเด้อนี่ ถ้าเบิ่งอีกทีนึงครับ
ไม่จะบืนปากกานะเมื่อนี้
นี่ครับ คั่วเสร็จเรียบร้อยครับ นี่ ปลาไหล ที่เฮ็ดเป็นเมนู อ่อมครับแกงอ่อมนี่อ่อมปลาไหล
เลี้ยวเลี้ยว
นี่ อ่อมสูตรอีสานนะพี่น้อง เมนูแซ่บๆบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเมื่อกี้มันถามมันจะบาดหลังไหนวะ
เดี๋ยว ติดตามอีกทีหนึงครับ
ตกอะไรเหรอวะ
ตำบักพริกใส่ครับ อันนี้ ปลาไหล
เดี๋ยวมาจ้ะ โอ้โหเอ็มเป็นปากกาบ้านด้วยเลย
วิ่งบ่
วินอยู่
เออนั่นแหละ
คลิปเดียวลงมาอย่างนี้
ฮะ
คลิปเดียวลงมาอย่าง
ลงหมด นี่ครับ
เดินดีกว่า
พริกตำเครื่องครับ ใส่เข้าไปเลย
เอาวะ
อืม
เป็นมาชาลิน มันมาผิดออยอันเนี้ย
เอาลิ้นหายอายแล้วเด้อ
อ๋อลุงเวลานั้นลุงตัดเอาแม่นบ่
ฮะ
แล้วเวลานั้นลุงตัดเอา
เออลูกตัดออกเอา
อ๋อ
เออ นี่ครับเครื่องผมสิบ่ตำใช้พริกเด้อครับเด้อ ผมสิ ซอยเลยหั่นเลย แล้วก็ไปคั่ว นี่ ตะไคร้
ไม่ซอย
ตะไคร้เราต้อง ใส่เข้าไป
จักบาทไหมครับ โครงการของจักบาท เอาใส่ทานน้ำไหนจะบอก
เออ ตัวนั้นมันเป็นกล่องตัวลูก ตัวเวลาเราใส่กล่องใส่ยังนะ
อืม
โอ้คือสิ่งไงแท้
เดี๋ยวก็มาถูกมือว่า
ไคร้ตะไคร้ใส่หลายก็หอมครับ
ปู่อะเพิ่นไปตามหนู
กินบ่บ่
อืม
ใส่เข้าไปเลย เมนูอีสานบ้านเฮา ใส่เครื่องหลายๆหอม ล้างน้ำออกให้ลุงนะ นี่ครับ เป็นเมนูอ่อมปลาไหลครับ เน้นเครื่องเฮา ใส่เข้าไป
ลุงไปมือเขียนทหารก็อายไป
ไป
นะ
ไปที่เนาะลูกไปเนี่ยลูกจะไปเบิ้ง
ไปตอนไหน
ไปพร้อมพ่อโอ้แล้วไปพร้อมเลย
ตีห้าเด้
โอ้ไปแต่สอบปานนั้นเลยเหรอ
เออก็ตอนไปได้สอบ
บ่ไปฮอดพุ่นก็7 โมง
6 โมงอ่ะ
ตรงไหนเกณฑ์ทหารตรงไหน
อยู่
อำเภอ
อืมก็ออกไปก็ได้จะไปต่อแถวต่อหยังไงลุงได้จะตรวจเลือด
เกณฑ์ทหารช่วงนี้เขาเกณฑ์ทหาร
วัดหน้าอก
ลุงก็โทรไปหาพ่อโอ๊ตอ่ะ
วัดส่วนสูงอีก
โอ้ยบักโอ้น่ะมันออกเข้ากะเด็กออกเช้าเออว่ะ โอ้มันเข้าเช้า
เป็นล่า
ก็ว่าถึงลุงเนี่ยอยู่กะเด็ก
ก็เลย
เออลุงอยู่กะดึกไง เวลาลุงก็พุ่นล่ะลุงแล้วลุงเลิกงานไปแล้วจังมา
เส้น ใบบักกูดนะครับ นี่ เห็นบ่
แต่ลุงบ่ง่วง
นี่ครับ โอ้ย เอาลิ้นให้ลุงแม่
อืม
แก้ข้าวแม่
ไป
โอ้ยตายแล้ว โอ้ โอ้ย
โอ้พังเป็นตาพังแท้เนาะ
โอ้ยกินก่อน
จัดมา มือ นี่นะครับเมนูบานๆได้พี่น้องเด้อนี่นะ
ล้นมือ เอาแล้วห้องไปใส่น้ำบ่
ลูกมันจะใช้เครื่องนี้ ปลาร้าครับ ใส่เข้าไป นัวๆไปเลย
ขึ้นอีกสักนิดนึงก็ยังดีวะ ขึ้นเอาขึ้นอีกสักนิดก็ยังดี รสดีนั่นลูกพี่
ผงนัวใส่ลายแสบลาย นี่ครับใส่เข้าไป โอเค
โอ้ สายตามหา
บอกเอาน้ำให้ลุงแป๊บนึงจักน้อยดิ นี่ครับ นี่นะครับเมนูบานๆนะครับเฮ็ดสู่ปูสู่หลานกิน เติมน้ำนิดหน่อยไว้นี่ก่อน เฮาก็สิคั่วให้มันสุกครับเดี๋ยวผมจุดเตา เก็ดก่อนแป๊บหนึ่ง รอเบิ่งเด้อครับเด้อ
นี่บ่เนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับหลานไส้บรรยากาศนะครับรอให้ ปลาไหลมันสีแบบสุกจัก 70% ครับ แล้วจังเดี๋ยว ผักไปใส่ครับนี่ผัก เครื่องปรุง ผัก ที่นำเสนอไปตอนแรกนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะเอา ปักเขือไปใส่ก่อนครับเพราะว่ามันสุกสาครับนี่ ว่า เอามา นี่ครับใส่บักเขือเข้าไปครับ ปาดได้ลูกปาดเลย
ไม่ต้องปาดแค่
ปาดแล้วก็เทใส่ได้เดี๋ยวลุงจะบอก นี่ ใส่ มะเขือเข้าไป
ไปปาดทำไมแกเอาก็ได้
แก้วก็ได้ นี่ครับเดี๋ยวได้แป๊บนึง
อมไปครับพี่น้อง
อ่ะใส่เข้าไป ใส่ข้าวคั่วน้ำครับ ใส่เข้าไปอีก พอโอเคใส่ข้าวคั่วครับ
เอามือยาวไปนิดนึง
นี่ เอาข้าวคั่วให้มันสุกเลยครับ เดี๋ยวเขายังเติมน้ำอีกที่หนึ่งครับนี่ครับอ่อมปลาไหล นี่ นี่ครับ เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว นี่แหละครับเมนูอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้ออ่อมปลาไหลครับนี่ เมนูนี่ถือว่าเป็นเมนูที่สุดยอดมากๆเลยครับแซ่บนี่ นี่ครับ เดี๋ยวเฮ็ดให้ปลาไหลมันสุกกันเด้อพี่น้องเด้อติดตามเบิ่งอีกทีหนึ่งครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องฮักอีสานนะ Channel นำเด้อครับเด้อนี่แหละครับเป็นเมนูอีสานบ้านเฮาครับผม นี่ครับมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกับน้า กับหลานๆครับผมเมื่อมีเวลาว่างก็มาแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย บัดที่นี้เติมน้ำครับผม เติมน้ำได้อพี่น้องเออ เทลงเลยลูกเทลงเลย
หมดเลยไหม
หลานเอาเทน้ำใส่ นั่นแหละเทลงไป นั่นแหละ มันก็ต้องมีได้สดน้ำจักหน่อยน่ะพี่น้องเอ้ยเอาเนาะ นี่ครับ นี่ครับ น้ำเข้มข้นมากเลยพี่น้องเอ้ยนี่แหละครับเมนูบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้ออ่อมปลาไหลครับหากินยากเด้อพี่น้องเด้อแต่ใส่บ่ได้หรือว่าบ่เขาอีจู่หรือบ่เขาบางร้านนี่บ่ได้กินเด้อพี่น้องเด้อนี่บอกไว้เลย นี่ บางเที่ย ก็ไปหาเที่ยงนั่นบ่ครับจักสิได้บ่ได้เฮาก็บ่ฮู้เนาะมันเนาะ นี่ครับ นี่
นั่งความใกล้ตีใกล้เลย
โอ้โห
มึงตอนจะบวชอุ้มพี่นัทน่ะ
นี่ครับ เดือดมากเลยครับเราจะใส่ผักได้พี่น้องเด้อก็สิผักก็สิมีนี่ครับ มีผักชีลาวต้นหอมแล้วก็ใบคุณเลิศครับนี่เข้ากันมากเลยครับใบคุณเลิศเนี่ย ใส่เข้าไป รสชาติได้ครับผมชิมเรียบร้อยแล้วครับ นี่ เป็นเมนูที่สุดยอดมากเลยครับเมนูนี้ ปลาไหลครับหากินยากครับผม เดี๋ยวให้ผักมัน สลดลงก่อนครับ นี่นะครับอ่อมปลาไหลสูตรอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่ครับเรียบร้อยครับผม จังได้กะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจนำเด้อครับเด้อช่องฮักอีสานนะ Channel ครับเดี๋ยวแต่เบิ่งEP ต่อไปครับนี่กับหน้าครับจังได้กะ กล่าวเข้ามาสวัสดีครับนี่นะครับ